สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการ CPF Feed Online Channel EP ที่ 19 แล้วนะครับ กับผมฟู่นะครับ ปฐมพงษ์ฟูกิจวัฒนานะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอ สาระน่ารู้ดีๆ กับเกษตรกรหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายทุกท่านนะครับ ครับ EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษนะครับ ที่ผมจะมีการเอาสาระน่ารู้เกี่ยวกับ 9 ข้อแนะนำเฝ้าระวังและป้องกันโรค ASF นะครับ หรือว่าโรคอหิวาต์แอฟริกันในสุกรนะครับ ครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอาเนื้อหาสาระ ที่รายการ Farm Talk ได้พูดไปแล้วนะครับ ผมจะมา รีรันแล้วก็มีการกระชับเนื้อหาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ 9 ข้อแนะนำเฝ้าระวังและป้องกัน โรค AFS เนี่ยนะครับ ก็ นำเสนอโดย นายสัตวแพทย์จิรเมธนะครับ จิตติ เดชานะครับ หรือ ที่ทุกคนเรียกกันคือหมอโมนะครับ ปกติผมก็จะเรียกพี่หมอโมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า สิ่งที่พี่หมอโมจะมานำเสนอ แล้วก็แนะนำให้กับเกษตรกรหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่มีการซื้อขาย อาหารสัตว์กันนะครับ หรือว่ามีกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็จะมาแชร์ ความรู้ให้กับ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เราไปรับชมกันนะครับ
ผมนายสัตวแพทย์จิรเมธจิติเดชานะครับหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าหมอโมนะครับเป็นนักวิชาการอาหารสัตว์บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชนนะครับบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของตัวโรค ASF นะครับหรืออหิวาต์แอฟริกาในสุกรเนี่ยเป็นโรคที่มีการระบาดนะครับมาหลายประเทศรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านของเรา
อืม
นะครับซึ่งก่อความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรเป็นอย่างมากนะครับโรคนี้ค่อนข้างร้ายแรงทำให้สุกรเสียหายในเกือบถึง
ครับ
100%
อืม
นะครับซึ่งเราก็ต้องมีมาตรการหลายๆอย่างนะครับที่จะมาป้องกันไม่ให้ตัวโรค
ครับ
ASF เนี่ยเข้ามาสู่บ้านเราประเทศไทยของเรา
ใช่ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องมาตรการป้องกันต่างๆในเกี่ยวกับโรคในสัตว์เนี่ยก็ถือว่าเป็น new normal นะครับการป้องกันโรคต่างๆมาตรการต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น
อืม ครับ
นะครับที่สถานประกอบการที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์เนี่ยจำเป็นต้องให้ความใส่ใจ
โอ้
9 ข้อแนะนำเฝ้าระวังและป้องกันโรค ASF ของเราเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมดตั้งแต่ ไล่มาต้นน้ำไปยังปลายทางหรือที่ว่าเป็นปลายน้ำนะครับโดยจุดแรกที่เรา
ครับ
เฝ้าระวังนะครับก็คือในเรื่องของตัวต้นทางคืออาหารสัตว์
อืมครับพี่
นะครับซึ่งตัวอาหารสัตว์เองเนี่ยควรจะต้องรับอาหารสัตว์นะครับที่ผลิตจากโรงงานอาหารสัตว์ที่ได้รับมาตรฐานนะครับรวมไปถึงมีระบบป้องกันโรคที่ดี
ครับผม
นะครับและต้องมีนะครับโปรแกรมการตรวจสอบเชื้อไวรัส ASF อยู่สม่ำเสมอเพื่อลดการปนเปื้อนครับถัดมาข้อ2นะครับหลังจากที่เราเลือกแหล่งรับอาหารสัตว์ที่ดีมีคุณภาพปลอดภัยแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในเรื่องของกระบวนการการขนส่ง
อืม ครับผม อืมการขนส่งนะครับ
นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวยานพาหนะหรือรถนะครับที่ไปรับอาหารมาจากโรงงานอาหารสัตว์นะครับจะต้องมีการจัดการการขนส่งที่ดีนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการจัดการเส้นทางนะครับในการขนส่งนะครับก็ต้องมีการเลือกเส้นทางที่ดีนะครับต้องหลีกเลี่ยงนะครับพื้นที่ระบาดนะครับซึ่งถ้าเกิด
ครับ อืมเส้นทาง
เราอาจจะไม่มั่นใจนะครับว่าเอ๊ะที่เส้นทางที่เราขับผ่านมาเนี่ยมันปลอดภัยจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับว่าเราควรจะมีการที่จะทำความสะอาดและฆ่าเชื้อนะครับรถหรือยานพาหนะที่รับอาหารจากโรงงานกลับมาที่ร้านขายอาหารสัตว์ของเรานะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สามารถป้องกันได้แบบ
อืม
100% เลย
เพราะฉะนั้นครับถ้ารถมาจากโรงงานอาหารสัตว์มาถึงหน้าร้านแล้วเราต้องทำอะไรบ้างครับพี่หมอโมครับ
อย่างแรกเลยครับก็คือในเรื่องของการตรวจสอบความสะอาดก่อนเนาะว่าโอเคเนี่ย
ความสะอาดของรถครับผม
ครับความสะอาดภายนอกของรถเป็นยังไง
อืม
นะครับถ้าความสะอาดไม่โอเคเราก็อาจจะมีการล้างทำความสะอาดรวมไปถึงการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ
ครับ
นะครับฉีดพ่นในส่วนของบริเวณเช่นล้อนะครับช่วงล่างของรถซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะสัมผัส
อืม อืม ค่ะ
นะครับหรืออาจจะปนเปื้อนกับตัวเชื้อมาได้นะครับซึ่งหลังจากที่มีการทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยถ้าให้ดีเลยนะครับควรจะต้องมีการพักหลังจากพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยอย่างน้อย30นาที นะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า contact time หรือก็คือระยะเวลาที่น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยเขาทำปฏิกิริยาออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณสัก30นาทีหลังจากนั้นมั่นใจละ30นาทีก็สามารถ
ครับ โอ้
ขยับรถเพื่อเลื่อนขึ้นมา ลงอาหารที่ร้านต่อไปได้ในส่วนของภายในรถถ้าเกิดเราไม่มั่นใจว่าอย่างเช่นว่าคนขับรถเขาอาจจะมีไปแบบสัมผัสพื้นที่อื่นระหว่างทางมาไหมอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการทำความสะอาดภายในห้องโดยสารเพิ่มเติม
ครับผม อืมครับ อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นการป้องกันในส่วนของตัวคนขับรถที่ขับรถมารับด้วยนะครับแต่ว่าถ้าให้ดีเลยเนี่ยเราอาจจะต้องมีการจำกัดในเรื่องของว่าตัวคนขับรถก็ไม่ควรจะต้องแวะพักหลายที่เนาะนะครับมาถึงก็ขับรับอาหารจากโรงงานเนี่ยก็วิ่งตรงมาที่ร้านเราเลยแบบนี้ก็จะลด
ครับผม
ความเสี่ยงลงไปได้คือถ้าจุดหลักๆสำคัญของตัวร้านขายอาหารสัตว์นะครับเราก็จะมีทั้งในส่วนของจุดจัดเก็บอาหารหรือก็คือโกดัง
อืม อืมครับ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของหน้าร้านซึ่งเป็นส่วนที่เราใช้มีการประกอบธุรกรรมในการขายอาหารสัตว์นะครับซื้อขายอาหารสัตว์ใช่ครับ
เนาะมีคนเข้าออกใช่ไหมครับ ครับ
ทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าตรงไหนจะต้องทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวดูส่วนแรกนะครับของร้านเจริญพันธ์นะครับถ้ามาถึงที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีนี่เลยครับ น้ำยาจุ่มรองเท้า นี่ก็จุ่มนะครับคือจริงๆลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันน้ำยามันจะเป็นอะไรกับรองเท้าเราไหมไม่นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เนาะ
หลังจากนั้นนะครับก็เป็นในเรื่องของ การวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็สุดท้ายสเปรย์นะครับในส่วนของน้ำยาฆ่าเชื้อ
ครับ ครับ
ข้อแรกเลยที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของบุคคลภายนอกเนี่ยไม่ควรที่จะต้องเข้ามาอยู่ในโกดังนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอย่างเราก็ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกไม่รู้ว่าไปสัมผัสอะไรมาบ้าง
อ๋อครับ ครับ ครับ
นะครับเข้ามาสัมผัสกับตัวถุงอาหารเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนไปได้คือจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีมาตรการในการทำความสะอาด
ครับ
ครับอย่างเป็นประจำและสม่ำเสมอให้ดีที่สุดเลยควรจะต้องมีการเก็บกวาดนะครับทุกวันเนาะเพื่อไม่ให้มีพวกฝุ่นผงหรืออาจจะมีเศษอาหารอื่นๆนะครับที่อาจจะทำให้มีสัตว์พาหะเข้ามาแล้วก็นำไปแพร่กระจายเชื้อต่อไป
ครับ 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 อืม ครับ
บุคคลภายนอกหรือแม้กระทั่งตัวลูกค้าเองที่จะเข้ามาในส่วนของหน้าร้านเนี่ยก็ต้องผ่านการ
ครับ
จุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับพ่นสเปรย์มือแอลกอฮอล์เพื่อลดเชื้อ
ครับ ครับ ครับ
นะครับจากตัวส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ควรจะต้องมีเรื่องของการทำความสะอาด
ครับ
นะครับอย่างเป็นประจำรวมถึงอาจจะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อเป็นโปรแกรมพวกนี้พนักงานนะครับหรือบุคลากรของร้านขายอาหารสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดสำคัญนะครับ
อืม
อืม
ที่มีโอกาสที่จะปนเปื้อนอาจจะมีการแพร่กระจายของเชื้อนะครับเข้ามาสู่ตัวร้านขายอาหารสัตว์ได้เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการต่างๆนะครับที่จะมาเฝ้าระวังในส่วนตัวพนักงานด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับก่อนที่จะเริ่มทำงานนะครับของตัวพนักงานหรือบุคลากรเองก็ต้องปฏิบัติเหมือนกับ คนทั่วไปเลยคือเราก็ต้องมีการจุ่มเท้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับมีการ
อืม
พ่นสเปรย์มือด้วยแอลกอฮอล์นะครับเพื่อทำความสะอาดตัวเองก่อนที่จะเข้ามาทำงานทุกครั้ง
ครับ ครับ
นะครับเชื้อตัว ASF ตัวนี้นะครับก็สามารถติดผ่านของกินได้ด้วย
โอ้
นะครับสามารถติดผ่านของกินได้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะเอาของกินเข้ามากินในพื้นที่ทำงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยง
ครับ โอ้
นะครับถือว่าเป็นความเสี่ยงในการที่ว่าเชื้อจากตัวอาหารที่พนักงานรับประทานเนี่ยครับอาจจะแพร่เข้ามาสู่ตัวอาหารสัตว์ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ โอ้โห
ดีที่สุดเลยไม่ควรจะรับประทานอาหารในพื้นที่ทำงานอีกส่วนหนึ่งที่ยังต้องเฝ้าระวังก็คือในเรื่องของตัวเช่นขยะจากเศษอาหารพวกนี้
อา ครับ
นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีสัตว์พาหะที่จะนำในเรื่องของตัว เศษอาหารพวกนี้แล้วก็ไปแพร่กระจายเชื้อสู่อาหารสัตว์ของเราได้นะครับก็ต้องมีการจัดการขยะตรงนี้ที่ดี
อืม ครับผม ครับ
ครับผมครับคือถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ปฏิบัติงานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นพวกผ้ารองกระสอบ
อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของตัวหนุนอะไรพวกนี้
ครับ
นะครับก็แนะนำว่าต้องมีการทำความสะอาดนะครับทุก
อืม
ครั้งก่อนที่จะมาใช้งานหรือถ้าเกิด
ควรทุกวัน
อาจจะเป็นทุกวันแบบนี้ก็ได้
ควรทุกวันนะครับเนาะ
นะครับส่วนอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นอื่นๆนะครับอันนี้ก็แนะนำเลยว่าควรจะมีเก็บไว้อาจจะที่ตู้เก็บของแบบนี้นะครับเราไม่ควรจะนำอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นเข้าไปปฏิบัติงานด้วยอยู่ละก็จะลดความเสี่ยงจากเชื้อในอุปกรณ์ไปได้ด้วยแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ย
ครับ
ตัวพนักงานหรือบุคลากรในร้านเนี่ยไม่ควรจะเลี้ยงหรือสัมผัสตัวสุกรหรืออาจจะทำเรื่องของธุรกิจอื่นๆเกี่ยวกับสุกร
อืม ปศุสัตว์อ๋อเกี่ยวกับสุกรอย่างเดียวนะพี่เนาะถ้าเลี้ยงนกเลี้ยงไก่ชนที่บ้านได้ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่ได้ถือว่าเป็นความเสี่ยงโดยตรงใช่ไหมครับ
นะครับ ครับผม ไม่เป็นไร ใช่ครับเพราะว่าไม่ได้ถือว่าเป็นสัตว์ที่ติดเชื้อโรค ASF ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าให้ดีเลยควรหลีกเลี่ยงนะครับ
อืม ครับ
อย่างแรกเลยนะครับถ้าดีที่สุดเนี่ยเรากังวลว่าอาจจะมีเชื้อมาปนเปื้อนมากับตัวรถไหมเนี่ย
ครับ
ดีที่สุดเลยอาจจะขอความร่วมมือหรืออาจจะงดในเรื่องของการที่ว่าจะขับรถตัวขนส่งอาหารตัวนี้เข้าไปในพื้นที่ฟาร์มหรือพื้นที่เลี้ยงสัตว์นะครับตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเกิดในกรณีที่เราไม่สามารถ
ขับรถ อ่าครับ ครับ
กันรถไม่ให้เข้าไปได้ตรงนี้ก็ต้องมีมาตรการเพิ่มเติมส่วนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาในการที่จะทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับตัวรถก่อนที่จะวิ่งเข้าไปในฟาร์มรวมไปถึงวิ่งออกมาจากฟาร์มด้วย
อืม ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของตัวรถลูกค้าเองเนี่ยที่ไปรับ อาหารที่ร้านเนี่ยก็จะต้องมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับพ่นยาฆ่าเชื้อพัก30
อืม ครับ
นาทีเหมือนกันเลย
ครับ
นะครับมาตรการป้องกันเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นแบบเดียวกันทั้งหมด
ครับ
ครับก็จริงๆแล้วตัวของพนักงานขับรถเองหรือแม้กระทั่งพนักงานลงอาหารเองเนี่ย
ครับ อืม
ก็มีความเสี่ยงไม่แพ้กับตัวรถ
ถูกต้อง ครับผม
นะครับเพราะว่าก็ติดไปกับรถเนาะไปมาหลายที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีมาตรการมาคุมเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าโอเคถ้าเกิดรถไม่เข้าคนไม่เข้าได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นแรกถัดมาก็คือถ้าเกิดไม่สามารถห้ามได้นะครับทั้งตัวคนขับรถหรือคนลงเนี่ยที่ว่าจำเป็นยังต้องเข้าไปลงอาหารภายในฟาร์มอยู่ก็จะต้องมีมาตรการเพิ่มเติม
ครับ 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 ครับ
นะครับเช่นอย่างว่ามีการจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเปลี่ยนรองเท้าพ่นสเปรย์มือแอลกอฮอล์ทำความสะอาดตัวเองก่อนส่วนหนึ่งนะครับหรืออาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับและอุปกรณ์เพราะว่าเชื้อมันก็สามารถติดไปส่วนอื่นได้ด้วยเนาะทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้าทั้งอะไรเงี้ยติดไปได้หมดเลยก็จะต้องมีการเปลี่ยนอาจจะทั้งเปลี่ยนทั้งขาเข้าและก็ขาออกแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยที่มีคุยไปแล้วในส่วนของที่ร้านอาหารสัตว์นะครับว่าตัวอาหารคนกินเนี่ยก็ถือว่าเป็น
อืม ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับ ปัจจัยเสี่ยง
ปัจจัยเสี่ยง
ครับ
นะครับเช่นกันเพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยทั้งพนักงานขับรถพนักงานโรงอาหารเนี่ยไม่ควรที่จะรับประทานอาหารบนรถ
ครับ
นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้มีเศษอาหารปนเปื้อนอยู่ในตัวรถอาหารของเราได้ในหัวข้อสัตว์พาหะนะครับซึ่งตัวสัตว์พาหะเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกหนูแมลงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สามารถนำพวกอย่างเช่นเศษอาหารเศษอาหารสัตว์พวกนี้นะครับแล้วก็นำเชื้อแพร่กระจายต่อไปได้ต้องบอกว่าสัตว์พาหะเนี่ยเป็นตัวนำเชื้อที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องมีในเรื่องของโปรแกรมกำจัดสัตว์พาหะ
อืม ใช่แล้วครับ ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นอุ้ย
ครับ
ที่ฟาร์มที่ร้านนี้ก็มีอยู่นี่นะ
ที่นี่ก็มีการกำจัดสัตว์พาหะเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ก็ถือว่าแบบนี้ดีเลยครับก็ควรจะต้องมีในเรื่องของอาจจะเป็นกรงดักหนูเนาะหรืออาจจะมีในเรื่องของตัวกาวดักหนูต่างๆเพื่อกำจัดสัตว์พาหะพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างของรอบตัวร้านเราจะเห็นว่ามีในเรื่องของตาข่ายป้องกันนก
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับป้องกันแมลงพวกนี้ก็สามารถป้องกันสัตว์พาหะได้ด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับท้ายเนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนปลายทางละนะ
ครับ
ครับ
ครับเราทำมาตรการหลายอย่างมาเนี่ยตั้งแต่ข้อ1มาจนถึงข้อ8เนี่ยแต่สุดท้ายมันก็จะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของกระบวนการการตรวจสอบ
ครับผม
อืมครับ
นะครับว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันโอเคไหมนะครับรวมไปถึงการบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการบันทึกข้อมูลการซื้อขายหรือบันทึกข้อมูลของลูกค้าอาหารสัตว์เนี่ย
ครับ ครับ
ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับต่อตัวร้านเพื่ออาจจะเช่นใช้การสอบสวนโรคนะครับหรืออาจจะใช้ในเรื่องของการทำประวัติต่างๆ
อืม
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งนอกจากในส่วนของบันทึกซื้อขายของลูกค้าแล้วเนี่ยก็ยังต้องมีในเรื่องของการตรวจสอบระบบป้องกันโรคนะครับว่าสิ่งที่เราทำมามันโอเคไหมนะครับทั้งหมดทั้ง8ข้อนะครับรวมไปถึงอาจจะต้องมีโปรแกรมนะครับในการสุ่มตรวจเชื้อนะครับ
ครับ
อืม
ว่าของร้านเราเนี่ยยังถือว่ายังปลอดภัยนะครับสามารถขายอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพให้กับผู้บริโภคต่อไปได้
ครับ เนาะแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับพันธมิตรของ
นะครับ
CPF ทุกร้านนะครับเพราะว่าสำหรับของเราแล้วเราก็ตรวจให้ได้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการที่เราจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำไปแล้วแล้วเราจะตรวจสอบเราจะทำยังไงนะก็สามารถทุกร้านสามารถติดต่อ พนักงานขายของแต่ละร้านได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับร้านเจริญพันธ์นะครับก็ถือว่าหลังจากที่ทำไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำอย่างสม่ำเสมอถูกต้องไหมครับ
ครับ
ต้องครับ
พี่หมอโม
สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอฝากนะครับทั้งผู้ประกอบการทุกภาคส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรนะครับว่าจริงๆตัวโรค
ครับ ถูกต้อง อุตสาหกรรม ครับ
ASF เนี่ยมันสามารถป้องกันได้นะครับไม่ให้เข้ามาในประเทศเราโดยต้องอาศัยความร่วมมือ
อืม ถูกต้อง
จากทุกๆท่านนี่แหละครับที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมนี้ว่าเราจะช่วยป้องกันยังไงนะ
ครับ
ครับผม
ครับแค่คนเดียวเราป้องกันไม่ได้เนาะก็ต้องฝากทุกๆท่านเนี่ยแหละมาช่วยกันร่วมมือกันเพื่อป้องกันตัวโรค
ไม่ได้ ครับ
ASF ตัวนี้นะครับประเทศไทยต้องชนะครับ
ครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ กับ 9 มาตรการป้องกันโรคนะครับ ASF นะครับหรือว่าโรคอหิวาต์แอฟริกันในสุกรนะครับ ก็เนื้อหาสาระนะครับก็ค่อนข้างจะเชิงวิชาการนิดนึงนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในจุดที่มีการสัมผัสนะครับก็ต้องระวังป้องกันด้วยนะครับแน่นอนนะครับช่วงนี้นะครับโควิดก็มีการระบาดอย่างหนักนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังและป้องกันตัวเองให้มากที่สุดนะครับทุกท่านนะครับก็ยังสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ผ่านช่องทางออนไลน์เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ Facebook นะครับ ที่ CPF Feed นะครับหรือว่าที่ Line นะครับจะเป็น @CPF Feed นะครับหรือว่าจะเป็นสะสมแต้มช่องทางที่เรามีการซื้อขายออนไลน์แล้วก็สะสมแต้มเพื่อแลกของรางวัลก็จะเป็น @CPF Feed Online นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับใน YouTube นะครับก็จะเป็น CPF Feed Solution นะครับ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ก็จะเป็น cpffeedsolution.com นะครับยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับแล้วก็เข้าไป กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทางต่างๆได้นะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับว่าผมจะเอาเนื้อหาสาระอะไรมาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ
เกษตรกรรุ่นใหม่ทันสมัยยุค 4.0